เชิญนั่งครับ เรื่องที่หนึ่ง ตามที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มีมติขอสอบถามแนวทางการแก้ไขปัญหา ผลกระทบจากมลพิษทางเสียงจังหวัดอุดรธานี ได้ตอบข้อข้อสอบถามตามหนังสือที่อด ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งทับหนึ่งสองเจ็ดศูนย์แปด ลงวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง ขอสอบถามแนวทางการแก้ไขผลกระทบจากมลพิษทางเสียง รายละเอียดตามเอกสารที่มอบให้กับท่านสมาชิกสภาทุกท่านแล้วนะครับ เรื่องที่สอง ตามที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มีมติขอสอบถามความคืบหน้าการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจังหวัดอุดรธานี ได้ตอบข้อสอบถามตามหนังสือที่ อด ศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดสอง สขพล ทับหนึ่งสามสี่ศูนย์แปดลงวันที่
จังหวัดอุดรธานี และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีผู้ทรงเกียรติ กระผมนายสุชาติ องค์มีประธานกรรมการรายงานการประชุมดังกล่าวต่อไป
รองรายงานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีโปรดยกมือครับ เอามือลงครับ สมาชิกท่านใดไม่รับรองรายงานการประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีโปรดยกมือขึ้นครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
ไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงิน
สาวุฒิทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี จึงขอชี้แจงให้ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และสมาชิกสภาว่าสองพันห้าร้อยสิบแปด ณ วันที่ สี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีมีสถานะการเงินดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เงินฝากธนาคารจำนวน เก้าร้อยยี่สิบห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ เงินสะสมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ รายการการเงินไว้แบบก่อนหนี้ผูกพันและไม่ได้เบิกจ่ายจำนวน หนึ่งร้อยสาม โครงการ รวม สี่สิบล้าน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน สามร้อยสิบห้าบาท สามสิบเก้า สตางค์ เงินกู้คงค้างจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้าน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สอง การบริหารงบประมาณในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายรับจริงจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
ชี้แจงระเบียบข้อบังคับครับ
ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติม